เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก เสียงเคาะจากเพดาน นัทเป็นนักออกแบบกราฟิกอิสระที่กำลังมองหาที่พักราคาประหยัด และเงียบสงบเพื่อใช้สมาธิในการทำงาน เขาตัดสินใจเช่าห้องในหอพักคุณหญิง ซึ่งเป็นตึกแถวเก่าสูงสี่ชั้น ตั้งอยู่ในซอยเปลี่ยวกลางเมือง ห้องของนัทอยู่บนชั้นสามห้อง สามศูนย์สาม ซึ่งมีข้อดีคือถูกที่สุด และมีแค่เขาคนเดียวที่รู้ว่าทำไมมันถึงถูก เจ้าของหอพักเป็นหญิงชราใจดี แต่มีดวงตาที่เหนื่อยล้า เธอรีบเร่งในการทำสัญญา และเน้นย้ำเพียงประโยคเดียวว่า หนูต้องดูแลความสะอาดให้ดีนะ โดยเฉพาะห้องข้างบน ห้องข้างบน นัดเงยหน้ามองเพดานไม้เก่าๆ ที่มีรอยแตกร้าวและคราบน้ำซึม มีคนอยู่ชั้นสี่ด้วยเหรอครับ ผมเห็นไฟปิดหมดเลย ยายเจ้าของหอหลุบตาลงเล็กน้อย รอยยิ้มจางหายไป ไม่มีใครอยู่หรอกหนู มันเป็นห้องเก็บของ แต่ก่อนมันเป็นห้องของคุณหญิง เจ้าของที่แท้จริงน่ะ ท่านเสียไปนานแล้ว ยายพูดแค่นั้นแล้วก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งความสงสัยไว้กับนัด ห้อง สามศูนย์สาม เงียบสงบจริงอย่างที่โฆษณา ผนังคอนกรีตหนาช่วยกันเสียงจากโลกภายนอกได้เกือบหมด คืนแรกผ่านไปด้วยดี นัดรู้สึกสบายใจและเริ่มจัดอุปกรณ์ทำงาน เขาเลือกตั้งโต๊ะทำงานไว้ริมหน้าต่าง เพื่อรับแสงสว่าง แต่ก็หันหลังให้กับประตูห้องน้ำ และเพดานที่มีดวงไฟฟลูออเรสเซนต์เก่าๆส่องสลัวสลัว คืนที่สอง นัดกำลังนั่งทำงานเร่งส่งงานให้กับลูกค้า เขาสวมหูฟังเพื่อกันเสียงรบกวนภายนอก นาฬิกาบอกเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า สมาธิของเขาจดจ่ออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างเต็มที่ ทันใดนั้น ต๊อก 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 เสียงนั้นดังขึ้นมาเบาๆ เหมือนเสียงลูกแก้วกลิ้ง หรือใครสักคนเคาะอะไรบางอย่างด้วยนิ้วมือ มันดังมาจากเพดาน เหนือโต๊ะทำงานของเขาพอดี นัดชะงักมือจากเมาส์ เขาลดเสียงเพลงในหูฟังลงจนสุด แต่เสียงเคาะก็ยังคงอยู่ ต๊อก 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 เป็นจังหวะที่สม่ำเสมอ และดูเหมือนจะไม่ใช่เสียงหนู หรือสัตว์เลื้อยคลาน เพราะมันมีน้ำหนักและความตั้งใจในการเคาะ นัดถอดหูฟังออก แล้วเงยหน้ามองเพดานที่มืดมิด เขาจำได้ว่ายายเจ้าของหอบอกว่า ชั้นสี่เป็นห้องว่าง ไม่มีใครอยู่ คงเป็นลมพัดอะไรกระทบกันมั้ง เขาพยายามคิดในแง่ดี แล้วทำงานต่อ แต่เมื่อเขากลับไปใส่หูฟังได้ไม่ถึงนาที เสียงเคาะก็เปลี่ยนไป ครั้งนี้มันไม่ใช่การเคาะเบาๆอีกแล้ว แต่มันเป็นเสียง ปัง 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 สามครั้งหนักๆ ดังสนั่นราวกับใครใช้กำปั้นทุบลงบนพื้นไม้เหนือหัวของนัด จนฝุ่นผงจากรอยแตกบนเพดาน ร่วงหล่นลงมาบนโต๊ะทำงานของนัด นัดตัวแข็งทื่อ เขาผุดลุกขึ้นยืนด้วยความตกใจอย่างที่สุด เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นราวอยู่ในอก ปัง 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 อีกสามครั้ง ใครน่ะ นั่นใครอยู่ข้างบน นัดตะโกนขึ้นไป แต่ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความเงียบที่เข้ามาแทนที่ เขาตัดสินใจออกจากห้อง เขารีบวิ่งลงไปที่ชั้นล่าง เพื่อไปเคาะห้องยายเจ้าของหอ ยายเจ้าของหอเปิดประตูออกมาด้วยสีหน้าหงุดหงิด มีอะไรหรือหนู ดึกดื่นแล้ว นัดรีบเล่าเรื่องราวทั้งหมด ยายครับ ชั้นสี่มีคนอยู่แน่ๆ เขาเคาะเสียงดังมาก ผมทำงานไม่ได้เลย ยายมองหน้านัดด้วยดวงตาที่ว่างเปล่าก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาอย่างน่าแปลกใจ ฉันบอกแล้วไง ไม่มีใครอยู่ชั้นนั้น ห้องนั้นมันถูกปิดตายมานานแล้ว กลับไปนอนเถอะหนู ยายก็ปิดประตูใส่หน้านัดทันที ทิ้งให้นัดยืนงงอยู่กลางความมืด เขาเริ่มรู้สึกว่า เรื่องนี้มันไม่ปกติแล้ว
นัดกลับมาที่ห้อง สามศูนย์สาม ด้วยความไม่สบายใจ เขาล็อกประตูอย่างแน่นหนา และนั่งเฝ้าเพดานอย่างหวาดระแวง คืนนั้นเสียงเคาะหยุดไปจนถึงเช้า นัดทำงานทั้งคืนโดยไม่ได้นอน เมื่อแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ความรู้สึกหวาดกลัวก็ค่อยๆ จางหายไป เขาตัดสินใจว่าคืนนี้ถ้าเสียงเคาะมาอีก เขาจะตอบโต้ คืนที่สามตีสองสิบนาที นัดกำลังทำงานอยู่เหมือนเดิม เขาไม่ได้ใส่หูฟัง เขานั่งรอ รอให้เสียงนั้นกลับมา ต๊อก ต๊อก มาแล้ว เสียงเบาๆที่คุ้นเคย สองครั้ง สม่ำเสมอ เหมือนการทักทาย นัดนิ่งเงียบ เขาจ้องมองไปยังจุดที่เสียงดังออกมา ต๊อก ต๊อก มันดังขึ้นอีกครั้ง นัดตัดสินใจ เขาใช้ด้ามไม้กวาดเคาะเบาๆตอบกลับไปที่เพดานตรงจุดเดียวกัน สองครั้ง ต๊อก ต๊อก เสียงจากเพดาน โปก โปก เสียงนัดตอบกลับ นัดรู้สึกตื่นเต้นปนกลัว แต่เขาก็อยากรู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ ความเงียบครอบงำห้องอยู่ประมาณสิบวินาที แล้วเสียงจากเพดานก็ดังขึ้นสามครั้ง ต๊อก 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 นัดรีบเคาะตอบกลับไปสามครั้งด้วยไม้กวาด โปก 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 เกิดความเงียบอีกครั้ง คราวนี้ยาวนานขึ้นเกือบ ยี่สิบ วินาที นัดใจเต้นรัว มือของเขาเปียกเหงื่อ เขากำไม้กวาดแน่นพร้อมที่จะทำอะไรบางอย่าง แล้วจู่ๆ เสียงเคาะก็กลับมา ครั้งนี้มันไม่ใช่การเคาะด้วยนิ้วหรือกำปั้น แต่มันเป็นการเคาะที่ดัง ลากยาว เหมือนการขูดพื้นไม้ด้านบน ครือ เสียงนั้นหยุดที่มุมห้องของนัทเหนือหัวนอนของเขาพอดี นัทมองขึ้นไป เขาเห็นอะไรบางอย่างที่น่าขนลุก บนเพดานตรงจุดที่เสียงขูดยาวที่สุด มีรอยสีดำเปียกๆ คล้ายคราบน้ำมันซึมออกมาจากรอยแตกของไม้เก่าๆ คราบนั้นค่อยๆ หยดลงมาช้าๆ ทีละหยด หยดแรก จ๊อก หยดที่สอง จ๊อก นัทแทบจะหยุดหายใจ เขารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่ต่อในห้องนี้ เขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ข้างบนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รุ่งเช้า นัทไม่สามารถทนอยู่ในห้อง สามศูนย์สาม ได้อีกต่อไป เขาโทรหาเพื่อนสนิทชื่อเต้ย ซึ่งทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงในตึกใกล้ๆกัน มึง กูไม่ไหวแล้วว่ะ มึงช่วยมาดูกับกูหน่อยได้ไหม ว่าชั้นสี่มันมีอะไร นัทกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ เต้ยมาถึงในตอนเที่ยง เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผี แต่ยอมตามนัทขึ้นไป นัทกับเต้ยขึ้นบันไดแคบๆไปถึงชั้นสามแล้วมองหาทางขึ้นชั้นสี่ บันไดขึ้นชั้นสี่เป็นบันไดไม้เก่าที่มีประตูไม้ปิดล็อกด้วยโซ่สนิมหนาเตอะ เห็นไหมวะ ยายเขาปิดตายจริง เต้ยพูดพลางส่ายหัว แต่เสียงมันดังมากนะเว้ย มันเหมือนมีคนวิ่งมาราธอนอยู่บนหัวกูทุกคืน นัทยืนยัน เตยพยายามมองลอดช่องว่างระหว่างบานประตูไม้เก่า เขาจุดไฟฉายโทรศัพท์ส่องเข้าไป สิ่งที่เต้ยเห็นคือห้องว่างเปล่าขนาดใหญ่ พื้นเป็นไม้เก่าที่มีรอยแตก และมีฝุ่นจับหนาเตอะจนเหมือนพรมสีเทา สิ่งเดียวที่อยู่ตรงกลางห้องคือกองผ้าขาวเก่าๆ และเก้าอี้โยกไม้ไผ่เก่าๆ ตัวหนึ่งที่ถูกวางทิ้งไว้อย่างโดดเดี่ยว ไม่มีอะไรเลยนี่หว่านัทแค่ห้องเก็บของว่างๆ เต้ยพูดอย่างโล่งอก แต่นัทไม่ได้โล่งอก เขาเห็นสิ่งที่เต้ยมองไม่เห็น รอยขูด บนพื้นไม้ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและรอยแตก มีรอยขูดลากยาว เป็นทางเหมือนใครใช้เล็บยาวๆขูดไปตามพื้นห้อง รอยขูดนั้นเป็นทางเดียวกับที่เสียงขูดลากเมื่อคืน และที่น่าขนลุกที่สุดคือ รอยขูดนั้นจบลงที่ขอบพื้นไม้ ซึ่งอยู่เหนือเพดานของห้อง สามศูนย์สาม ของนัทพอดี
นัดเต้ย มึงดูตรงนั้นดิ นัดชี้ไปที่กองผ้าขาวเก่าๆที่วางอยู่ตรงกลางห้อง ใต้กองผ้าขาวนั้น มีรอยเท้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยโคลน มันเป็นรอยเท้าของใครบางคนที่เพิ่งเดินไปถึงเก้าอี้โยกตัวนั้น นัดกับเต้ย ตัดสินใจถอยออกมาอย่างรวดเร็ว ความคิดที่ว่ามีบางสิ่งกำลังใช้ห้องชั้นสี่ที่ถูกปิดตายเป็นที่พัก และคอยเฝ้ามองพวกเขาจากข้างบนนั้น เป็นความรู้สึกที่หนาวเย็นเกินกว่าจะทนได้ เย็นวันนั้น นัดตัดสินใจไปสอบถามคนเก่าแก่ในซอย เขาได้พบกับป้าสมศรี แม่ค้าขายขนมหวานที่อยู่ข้างหอพักมาตั้งแต่เด็ก นัดเล่าเรื่องเสียงเคาะและสิ่งที่เขาเห็นบนชั้นสี่ให้ป้าสมศรีฟัง ป้าสมศรีถึงกับหยุดมือจากการปั้นขนม แล้วมองหน้านัดด้วยสีหน้าจริงจัง หนูรู้ไหม ห้องนั้นน่ะ ห้องของคุณหญิงจริงๆ ป้าสมศรีเริ่มเล่า เมื่อก่อนคุณหญิงท่านเป็นคนพิการ เดินไม่ได้ ท่านต้องใช้เก้าอี้โยกเป็นที่พยุงตัวไปไหนมาไหน นัดรู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัวเมื่อนึกถึงเก้าอี้โยกที่ตั้งอยู่กลางห้องว่างเปล่า แต่ท่านไม่ได้เสียชีวิตอย่างสงบหรอกนะหนู ป้าสมศรีลดเสียงลง มีคนบอกว่า ท่านถูกฆ่า ถูกทิ้งให้ตายอย่างทรมานในห้องนั้น โดยที่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครมาช่วย ร่างของท่านถูกทิ้งอยู่บนพื้นไม้จนแห้งกรัง ก่อนตาย ท่านพยายามจะคลานออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ ป้าสมศรีมองไปที่หอพักคุณหญิง ทุกคืน ท่านจะคลานมาจนถึงขอบพื้นไม้เหนือห้องที่หนูอยู่ เพื่อให้คนข้างล่างได้ยินเสียง ท่านเคาะ ท่านขูด เพื่อบอกให้รู้ว่าท่านยังไม่ตาย แล้ว แล้วรอยขูดบนพื้นไม้ นัดถามเสียงสั่น นั่นคือรอยเล็บของท่านหนู รอยสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะหมดแรงและตายในที่สุด บทส่งท้าย เมื่อเสียงเคาะกลายเป็นเสียงเรียก คืนสุดท้ายที่นัดอยู่ในหอพักคุณหญิง เขาเก็บของทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้ววางแผนจะหนีออกจากที่นั่นในตอนเช้ามืด เขาพยายามข่มตาหลับบนพื้นห้องที่ปูด้วยผ้าห่มหนาๆ โดยไม่เข้าใกล้เตียงและเพดานเลย ตีสาม เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มันไม่ใช่ต๊อกเบาๆ หรือปังรุนแรง แต่มันเป็นจังหวะที่แตกต่างออกไป ต๊อก แกรก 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 เหมือนเสียงพยายามจะเปิดประตู นัดลืมตาโพลง เขาจำได้ว่าเสียงเคาะนี้ดังมาจากประตูห้องนอนของเขาเอง ต๊อก แกรก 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 เสียงนั้นหยุดลงที่ลูกบิดประตู แล้วเขาก็ได้ยินเสียงที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เสียงกระซิบ มันเป็นเสียงที่แหบแห้งและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ดังลอดออกมาจากช่องว่างใต้ประตูห้องนอนของเขา ทำไมไม่ช่วย เปิดประตูให้ฉันหน่อยสิ ฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว นัดตัวแข็งทื่อ เขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ เขากลัวว่าถ้าเขาลุกจากที่นอนแล้วเปิดไฟ เขาจะเห็นรอยนิ้วมือที่ประตูห้องนอนของเขา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่คือเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นหลังจากเสียงเคาะ ปัง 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 เสียงเคาะห้าครั้งที่หนักหน่วง รวดเร็ว และบ้าคลั่ง ไม่ได้ดังมาจากเพดานอีกต่อไป มันดังมาจากใต้พื้นห้องที่นัดนอนอยู่พอดี ราวกับว่า คุณหญิงไม่ได้อยู่แค่ชั้นสี่ แต่เธออยู่ทุกที่ในหอพักนี้แล้ว นัดพุ่งตัวออกจากห้องอย่างไม่คิดชีวิต เขาทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง เพราะเขารู้ว่า การเล่นเกมเคาะตอบโต้ ได้ทำให้ผีร้ายตัวนี้รู้แล้วว่า เขารออยู่ข้างใน และต่อจากนี้ไป ทุกครั้งที่เขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆ เขาจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันดังมาจากข้างบน ข้างๆ หรือข้างล่าง แล้วคุณล่ะคิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเรื่องลี้ลับ เจ็ดแปดเก้า ด้วยนะคะ